นอนแบบไหนที่จะเป็นอันตรายต่อสมอง เสี่ยงต่อสมองเสื่อม เสี่ยงต่ออัลไซเมอร์นะคะ มาเช็คกับพี่กานต์เลยค่ะ อันที่หนึ่งเลยก็คือเปิดแอร์เย็นมากๆเลย และคลุมโปงเอาผ้าห่มเนี่ยแบบว่าคลุมหัวคลุมตัวไว้หมดเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเสี่ยงที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยขาดออกซิเจนนะคะ ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองน้อยลง ถ้าทำบ่อยๆ อาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดปัญหาในเรื่องของสมองเสื่อมได้นะคะ และอันที่สองเลยก็คือนอนไม่เพียงพอนะคะ วันหนึ่งเนี่ยนอนแค่นิดเดียวนะคะ นอนแค่ 2-3 ชั่วโมง อันนี้เรียกว่าพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ไประยะเวลานานๆเนี่ยอาจจะทำให้เราสมองเสื่อมได้เช่นเดียวกันนะคะ และสุดท้ายอันที่ 3 อันนี้อันตรายสุดๆเลยก็คือการนอนในรถในขณะที่สตาร์ทรถอยู่นะคะ อันนี้เนี่ยจะทำให้สารคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยเข้าไปจับกับเม็ดเลือดแดงในตัวเรานะคะ จนทำให้เราเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสมองได้นะคะ อันตรายมากๆเลยนะคะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการนอนหรือนอนแบบไหนนะคะ คอมเมนต์มาคุยกับพี่กานต์ได้ค่ะ